เอ่อก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับคือด้วยความที่คือเกิดไอเดียมาตั้งแต่น้องเนี่ยมาเกาะตู้ขนมเราใช่ไหมครับแล้วเราก็เกิดไอเดียต่อว่าเออร้านเราอยู่ข้างกันพอดีเลยซึ่งมันบังเอิญมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าเราเคย
เออ เออ เออ
collab กันแล้วอะไรเงี้ยเราก็ทางผู้บริหารทั้งสองท่านเนี่ยก็คุยกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบทักหากันบอกว่าเออเราน่าจะทำโปรเจกต์อะไรด้วยกันเนี่ยครับก็เลยแบบเกิดเป็นโปรเจกต์นี้
เออ เออ
เขาเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งทั้งคู่มาเจอกันเป็นแบบแบรนด์แบบหยุดโลกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โฮไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นครับไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่เพราะว่าวันที่เปิดตัวที่แบบแค่เป็นยังไม่
หยุดโลก
อืม
เฉลยมาก็คือแบบโหกระแสเทรนอะไรต
ครับ
อืม
่าง
ครับก็ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็คอย
เออ
support ตลอดคือเรามีเซตที่แบบ
อืม
Pre-order ไปแล้วหนึ่งรอบอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็ให้ผลตอบรับดีมากครับผม
เออ
อืม
ระยะสำหรับโปรเจกต์เนี้ยมันจะนานเท่าไหร่สำหรับการการ การมาร่วมมือกันเลย
เอ่อที่ plan เอาไว้เนี่ยประมาณต้นถึงต้นเดือนหน้านะครับจนถึงเทศกาลนี้หมดพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอ่อพยายามที่จะสามารถให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นเพราะก่อนหน้านี้เราแบบเป็นขายในออนไลน์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็มีออฟไลน์สามารถหาซื้อได้ตามร้านของเราได้เลยครับ
อืมอืม ค่ะ อืม กระแสดีแบบนี้จะมีต่อไหมพี่วินทำโปรเจกต์อื่นต่อๆ
ๆจะมีคอน
collab กันต่ออะไรเงี้ย
เนี่ยกำลังเพิ่งคุยกันเองครับว่าเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ต่อไปกันอะไรเงี้ยแต่ว่ากำลังวางแผนอยู่ว่าจะมาเป็นรูปแบบไหนดีครับ
เหรอ เออ แสดงว่าความฝันแบรนด์เราที่เราอยากจะปั้นแบบว่าให้มันแบบไปแบบ ไปหลายๆที่ไปต่างประเทศด้วยอะไรมันก็ใกล้ความเป็นจริงยังพี่วิน
ก็ ก็พยายาม work ตรงนั้นอยู่ครับเพราะว่าจริงๆไปต่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างมีเรื่องของเอกสารค่อนข้างเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายาม
อืม
work ตรงนั้นให้มันให้มันผ่านด้วย
เออแต่เราก็ได้มองมองหาเผื่อไว้ไว้ไว้บ้างหรือเปล่าช่อง
เออ
หมายถึงว่า
ทางแบบโอกาสที่จะจะเติบโต
ใช่ครับเราก็พยายามติดต่อแบบคนที่แบรนด์ที่เคยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีปรึกษาว่าเออ process มันต้องทำยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ยากสุดนี่มันเป็นเรื่องของ shelf life ป่ะพี่วินที่พี่วินเคยบอกใช่ไหม
ใช่ใช่ของผมนี่มันจะยากพวกของเรื่องโลจิสติกส์ด้วยครับเพราะว่าตัวมาการองเองเนี่ยมันค่อนข้างแบบเปราะบางมากๆคือแบบโดนกระแทกนิดเดียวคือเสียเลยพังเลยแตกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบ
อืม อืม เออ
concern ถึงวิธีการส่งสินค้าที่แบบเดินทางไกลๆด้วยว่าจะทำยังไงแล้วก็ต้องควบคุมอุณหภูมิด้วยใช่ครับ
อืม ตอนนี้ระบบหลังบ้านเป็นไงลูกแข็งแรงขึ้นยังหลังจากที่เราก็มีเจอแบบ complain คอยแก้คอยปรับคอยแบบตรวจเช็คตลอด
ก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับคือทุกปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ทุก complaint ที่เกิดขึ้นเราพยายามนำมาปรับแก้ทั้งหมดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
อืม ในฐานะคนทำธุรกิจมันนอยไหมพี่วินเหมือนเราตั้งใจทำของอร่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีมันจะแบบเจอแบบประเด็นบ้างอะไรเงี้ย
คือ ก็ก็ไม่ได้นอยอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะมีภูมิต้านทานที่เราอยู่ในวงการอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเราก็เจอคอมเมนต์เจอ feedback อยู่ตลอดเวลาอะไรอยู่แล้วครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเสมอเลยคือไม่ว่าจะเป็น
เออ อืม
feedback ยังไงเนี่ยเราก็จะมาคัดกรองก่อนว่าไหนมันสามารถนำมาปรับปรุงได้เราก็จะนำมาปรับปรุง
มันมันชิลขึ้นกับการรับมือไหมหรือว่ามันแบบยากกว่าเดิมสำหรับการรับมือสำหรับเราที่เป็นผู้บริหาร
คือมันก็ทุกปัญหามันก็ไม่ได้ชิลหรอกครับคือหมายถึงว่ามันก็เป็นปัญหาเนาะมันก็ไม่อยากให้เกิดอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราพยายามแก้ให้มันดีที่สุดแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดอีกเท่านั้นครับ
เออ
แต่เห็นว่าก็
บอสวินนี่คือแบบงวดขึ้นไหมคะเข้มขึ้นไหมงวดขึ้นเข้มขึ้นกับ
อะไรนะ นวดเหรอ
เข้มงวด
พนักงานอะไรเงี้ย
ก็ก็คือ <chuckles> ยังไงดีเราก็จริงจังเลยกันใน part ของทำงาน
เออ
<chuckles> พี่ขำอะไรครับเนี่ย
มี
<chuckles> พี่ขำ
<laughs>
เออคำอะไรมีดุไหมมีดุไหมเฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
เออ
ก็
ต้องแบบแก้ปัญหาให้ลูกค้าให้ไวนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงจังก็เป็นคนจริงจังในใน part ของงานเวลาเราทำงานเราก็เต็มที่ครับผมใช่
เออ เออ
เต็มเต็มร้อยนี้เราดุแค่ไหน
ขอเสียงตอ
<laughs>
ทุบโต๊ะ
นบอสบอสบอสดุ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
เออ
คือผมจะไม่ผมจะไม่
อ๋อ
emotion คือหมายถึงว่าเราจะพูดด้วยเหตุและผลจริงๆ
อ่า
เออ
ว่าแบบปัญหามันคืออะไรแล้วเราจะแก้กันยังไงบ้าง
แต่ว่าจะพิมพ์แบบ complain ประมาณสิบสิบห้าบรรทัด
ใช่ประมาณยี่สิบ
ให้พนักงานอ่าน
ไม่
<laughs> ประมาณยี่สิบ
บอกว่าแต่เห็นว่า
เออ
<chuckles>
ช่วงนี้ก็ยังแก้ปัญหาอยู่วัน
อืม
ใช่ครับมันมีปัญหาตลอดนะครับด้วยความที่เราขายหน้าร้านทุกวันด้วยร้านเปิดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นปัญหามันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยแก้ไป
แล้วปัญหา
ส่วนมากนี่คือตอนนี้จะเจอเรื่องอะไรพี่วินที่แบบว่าลูกค้าจะ complain เยอะสุดอะไรเงี้ย
ลูกค้าจะ complain เยอะสุดเหรอครับก็อาจจะมีเรื่องของบางทีก็อาจจะบริการบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะอาจจะมีแบบพนักงานที่เรา
อืม
recruit เข้ามาแล้ว
อืม
แล้วยังไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่ายังไม่ได้มีเออยังไม่ได้มากประสบการณ์พอ train แล้วแต่ว่ายังไม่ได้แบบเขาเรียกว่าชำนาญอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องใช้เวลากับพนักงานคนนั้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบทำให้บางทีลูกค้าจะมาซื้อสอบถามข้อมูลอาจจะตกหล่นไปบ้างก็ต้องขออภัยลูกค้าจริงๆแล้วก็พยายาม
ยังไม่ได้ train อืม เออ อ่า
train ให้ดีที่สุดเลยครับ
เออ
แต่ตอนนี้ก็คือถือว่า happy ในทางใน part ของการเป็นนักธุรกิจ
ครับก็เรียนรู้เรียนรู้เรื่อยๆผมว่าผมใหม่มากๆเลยครับสำหรับวงการธุรกิจครับก็เอ่อปรึกษาพี่ๆอยู่ตลอดแล้วก็คอยหาข้อมูลคอยเรียนรู้อยู่ตลอดครับผม
ส่วนใหญ่จะปรึกษาใครเป็นพิเศษไหมคะถ้า
เออ
เอ่อจริงๆผมมีเพื่อนที่แบบทำธุรกิจด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เขาทำธุรกิจเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเราก็ปรึกษาเขา
เรื่องแบบ อืมแล้วคุณพ่อคุณแม่อะคะมี
โอ้แน่นอนครับคุณพ่อคุณแม่ก็ปรึกษาอยู่ตลอดก็แทบจะรู้ทุกเรื่องราวอยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้เวลาไปทานข้าวที่บ้านกันก็คือคุยแต่เรื่องงานเนี่ยครับ
อ๋อเขาเป็นครอบครัวธุรกิจอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ ไม่ค่อยได้ ใช่วันๆก็คุยแต่เรื่องงานเป็นยังไงบ้างทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เออ
คือ
อัปเดตกันตลอด
คือกลายเป็นว่า point ในการที่แบบกินข้าวกับที่บ้านคือคือกลายเป็นเรื่องงานไป
ใช่กลายเป็นแบบเหมือน meeting นัดประชุมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> meeting meeting dinner
meeting ประชุมแต่ไปคุยธุรกิจปรึกษาธุรกิจล้วน marketing ล้วนๆเออพี่วินแล้วตอนนี้งานในวงการเป็นยังไงครับลูก
สุดๆครับ ก็ยังทำอยู่นะพี่พี่ถามเหมือนว่าผมไม่ทำแล้วตอนนี้
ยังทำอยู่นะ ตอนนี้ภาพเราเป็น boss แล้วไง
ไม่ใช่
เป็นบอสวินแล้วไง
ยังยัง
เออ
ยังทำยังเป็นนักแสดงอยู่ด้วยนะฮะตอนนี้ก็กำลังจะเปิดซีรีส์
เออ
Enigma สองแล้วก็เริ่มเวิร์กช็อปแล้ว
เออ ฮะ
ไม่เพราะว่าหลาย
ยังแสดงได้อยู่นะตอนนี้
ยังยังแสดงอยู่
เพราะ
เออ
ยังจำบทได้อยู่
ตอนเนี้ย คนหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยพี่วินดูภาพของการเป็นนักธุรกิจชัดกว่าการเป็นนักแสดงแล้ว
ครับ ไม่หรอกเพราะว่าผมว่าช่วงเนี้ยคือเป็นช่วงที่เราไม่ได้เปิดกล้องไงมันก็เลยแบบว่าพอมีเวลาที่จะแบบว่าแบ่งมาทำใน
อืม
part ธุรกิจได้เยอะอะไรครับแต่ว่าเดี๋ยวพอเปิดกล้องเนี่ยผมว่าหนักมากๆแล้วสำหรับผมอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบถ่ายเยอะมากๆแล้วก็พอจบ
อืม เออ
Enigma สองเนี่ยก็คือจะเข้าแบบ Scarlet Heart Thailand เลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยน่าจะหนักหน่วงพอสมควรใช่ครับ
ก็หนัก เออ
เรารับบทบทบาทที่หนักๆหมดเลยอะพี่วินหลังๆ
ใช่ใช่ครับ
เพราะอะไรมันมันเจนแล้วหรือว่ามันอยากจะ
มัน
advance
challenge ตัวเองยังไงเออ
ให้มันแบบ
ไม่ผมว่าก็พยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรอะลองบทบาทใหม่ๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำแล้วก็อยากทำแล้วก็ใน
สุดๆอืม
part ของแบบ action อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นสิ่งที่เราแบบใฝ่ฝันแล้วก็อยากทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
ใช่
แต่ว่ามันไม่หนักไปหรอ
อ
เรื่องธุรกิจคุณก็เครียดบทคุณก็เครียดอีก
ก็พยายามจะ balance ทุกอย่างให้มันดีที่สุดเลยครับ ก็รู้สึกว่าตอนนี้มันยังเรายังร่างกายไหว แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะทำได้ เราก็เลยแบบอยากทำตอนนี้ให้มันดีที่สุด
ปีนหน้าผาเผากระท่อมอะไรอย่างนี้เล่นยังคะ
<laughs> ยังเลยฮะอันนั้นยังเหลือไว้หน่อย
ยัง ได้ไหม
เหลือไว้หน่อย
เหลือไว้หน่อย
อะไรนะจริงเหรอ
เหลือไว้หน่อยใช่
ว่าจะไม่เล่นคือเล่น
<laughs> เดี๋ยวไว้เล่น
อ๋อ
เออจริง
เออใช่
โอเค
เหรออยากแบบอยากแบบ
จริงๆผมอยาก
action หนักๆไปเลย
อยากเล่นแบบกระโดดลงออกมาจากเครื่องบินอะแบบ
ฮะ
อ่า
ลงมาบันจี้จัมป์อะไรเงี้ย คือแบบ
เออ
แต่เครื่องบินคือเครื่องบินคือจอดอยู่เฉยๆเออ
extreme ไปเลยใช่ <laughs> จอดอยู่กับพื้นแล้วเราอะไรครับเนี่ย
<laughs>
แบบว่า
อยากแบบผาดโผนอย่างนี้เหรอ
ใช่คืออันนั้นคือใฝ่ฝันเลยคือเรียกว่าแบบถ้าแบบ
อืม
วันหนึ่งมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบอยากจะแบบเล่นให้แบบ action แบบสุดๆไปเลยแบบอันไหนที่เล่นเองได้ก็อยากเล่นเองอะไรเงี้ย
เออ แสดงว่าสาเหตุที่วินแบบว่าเหมือนแบบเตรียมหุ่นจนหุ่นเราเป๊ะจนแบบ สาวๆกรี๊ดกันตอนนี้คือเพราะว่าเผื่อบท action ไว้ในอนาคตเลย
เผื่อไว้เลยเตรียมตัวเลยไม่จริงๆคือของซีรีส์ที่จะเปิดนี่ด้วยครับก็เป็นแบบ
อ๋อ
อ่า
หนึ่งในเหตุผลที่แบบเราเตรียมร่างกายให้พร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออ
แปลว่าซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะเปิดก็คือจะได้เห็นเอ่อร่างทอง
รอดู
เปล่งประกายแน่นอน
รอดูเลยรอดู
เออ ร่างทองไหมกระแสร่างทองกำลังมา
เรียกว่า
เออ
ทองที่สุดเลยตั้งแต่
เออ
หรอ
ตั้งแต่แบบโชว์มา
เปลี่ยนประกายอะไร
กี่วิ
<laughs>
ร่างทองจะออกนานไหมกี่วิ
เออ
อะไรนะ
กี่วิกี่วิ
จะจะได้
ต้องแล้วแต่ผู้กำกับครับว่าเขาจะตัดนานขนาดไหน
อ๋อ
ไม่ไงเพราะว่าคนเห็นแต่จากแบบภาพในไอจีมัน
นะฮะ
อ่า
อาจจะไม่เออมันไม่ชัดไ
อ๋อ
แสงและเงามันหลอกได้ไงแต่ทีนี้พอเป็
งเออ
<laughs>
น
บอกซิอันนั้นมันของจริงหรือว่าแค่แสงและเงา
กล้องปุ๊บมันยากละ
ของจริงของ
นี
เออ
จริงสิ่
เขามีของดีเอ
เออ
<laughs> ของจริง
อตอนนี้พอใจยังพอใจยัง
มันเห็นไม่ชัดไง
จริงๆตอนนี้
หรือว่าต้องทำอะไรอีกพี่วิน
ก็รู้สึกว่าอยากให้ตัวใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบผอมมากเพราะว่าเรากินน้อยมากๆครับวันหนึ่งเรากินแบบมื้อหนึ่งบ้างกินแต่อกไก่ปั่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เราแบบตัวหนาได้ยากอะไรเงี้ยตอนนี้ก็พยายามหาวิธีที่แบบจะทำให้ตัวหนาได้แต่ว่าแบบไม่ได้แบบตัวใหญ่เกินไป
อ๋อ อืม อืม อ่า ต้องมีเทรนเนอร์คอยคุมมีนักโภชนาการอะไรอย่างเงี้ยไหม
ใช่มีเทรนเนอร์ครับมีเทรนเนอร์
อ๋ออีกกี่เดือนคะเป้าหมายเรา
อีกกี่เดือนเหรอผมว่า
ที่จะบิวขึ้นมา
ผมว่าอีกเดือนหนึ่งก็น่าจะพอดีละ
นี
เฮ้ย
นี
คือเดือนหน้าเราจะได้
่โอ
่
เห็น
้
ฮะ
เห็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
ก็รอดูในซีรีส์ไงใช
โอ้
นี่ในไอ่จีไม่ลงด้วยเหรอ
แต่จริงไม่ลงไม่ spoil ก่อนไงเราต้อง
อ่า
อ๋อ
ดูซีรีส์
จริงเหรอพอเห็นไปทะเลทีไรก็ลงตลอด
อ่า
นานๆทีครับนานๆทีนานๆที
อ่าลองความเป็นประกายนะคะ
เออ
ฝากด้วยนะครับ
เอ
<laughs>
อโอเคไหมโอเคขอบคุณ
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณครับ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 
ครับพี่วิน อินเสิร์ตจ้า